ครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บรรพต Channel นะครับ มื้อนี้ผมจะพามาอัปเดตงัวแม่เลือดร้อย ผมพาพี่พาน้องเบิ่งใน เดือนก่อนนี่ครับ หลังจากผ่านมาเดือนกว่าๆนี่แหละครับ มาเบิ่งพัฒนาการของเรานะครับ นี่ครับท้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองเดือนกว่าครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ มื้อนั้นถ่ายในคอกมื้อนี้เอาออกคอกมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วครับ พี่น้องผู้ลางคนว่าคือบ่ออกคอกมาถ่ายให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น นี่แหละครับเอาออกมาแล้ว มาเบิ่งพัฒนาการของลูกเพิ่นครับ งัวน้อยสี่เดือนกว่าห้าเดือนนะครับนี่ นี่เป็นเงื้องัวเลือดร้อยนะครับลูกวีแกนนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งทางหน้าเพิ่นนะครับนี่ นี่ครับ เห็นแต่อยู่ในรูปนะครับมื้อนี้ผมพามาเบิ่งตัวสดๆนี่ครับงวดสี่เดือนกว่าสิเข้าห้าเดือนนะครับ เบิ่งทางก้นเพิ่นนะครับ นี่ครับพัฒนาการ ของเพิ่นถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ครับงวดน้อยสี่เดือนกว่านะครับ นี่ครับ ของนี่เพิ่นมีแต่งัวเลือดร้อยนะครับ ตัวนี้ก็แม่นนะครับ ตัวนี้ ว่ามันซ้ำสร้างน้อยพุ่นแล้วครับนี่ นี่ครับตัวนี้ก็ท้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่เดือนกว่า นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่ๆหนาๆเลยครับ ท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเลือดร้อยกันนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆเลยครับ อันนี้เป็นแม่บอกของคอกเพิ่นเองนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่คักนะครับ ใหญ่ ครับ นี่ครับ นี่แม่สาวน้ำเขาไหมนะครับ นี่ครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น เอฟ สอง ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับหนาๆเลยครับ กำลังฝึกกำลังโย่งครับ แต่ว่าตัวน้อยๆนี่พี่น้องเบิ่งข้างหน้านะครับ สำยุประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วครับนี่ หนังหนาครับ นี่ครับ ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ